สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถบด7ล้อยางนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถบดของยี่ห้อ SAKAI นะฮะตามชื่อต้นคลิปเลยเป็นตัว SAKAI T2 หรือว่า SAKAI T2 นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะขอไปลิ้นพันนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับรถบด7ล้อยางที่เน้นสภาพสวยๆหน่อยเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพกันก่อนนะครับเริ่มจากสภาพยางด้านหน้าของเขาก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ สภาพยางของเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ตามสายรถบดของ7ล้อยางนะฮะด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะมียางทั้งหมด3เส้นนะแล้วก็ในส่วนของยางด้านหลังเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4เส้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของรถบด7ล้อนะครับหน้าหลัง หน้า3หลัง4นะฮะนี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาสวยมากๆนะพวกตัวถังนะฮะคัสซีของเขาเนี่ยสวยหมดเลยนะครับรอยผุของตัวถังน้ำเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ SAKAI สีเหลืองสดใสหล่อมากๆนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวดูยางด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่นะฮะอย่างที่บอกไปมี4เส้นนะ นี่นะฮะ สวยนะครับแล้วก็พวกตัวปัดดินนะฮะปัดยางเนี่ยก็มาเต็มๆเลยนะฮะอยู่ครบหมดนะครับนี่นะฮะสภาพแบบนี้เนี่ยก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับนี่นะฮะ สวยนะครับด้านหลังก็สวยนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันหน่อยนะครับปีนขึ้นไปเลยนะครับนี่นะฮะขึ้นมาด้านบนนะครับหน้าตาด้านบนของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะฮะด้านหลังของเขานะฮะด้านหลังฝาเครื่องเนี่ยก็สวยนะรอยผุเนี่ยไม่มีนะครับ นี่นะฮะสวยมากนะครับตรงด้านหน้าก็จะตีตา SAKAI แบบนี้เลยนะครับและก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีชุดหลังคามาให้พร้อมเลยนะเอาไปเนี่ยไม่ต้องไปสร้างเพิ่มเลยนะครับสามารถใช้งานลุยงานได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีตัวกันล้อมาด้วยนะครับเนี่ยนะฮะกันเบรกกันลื่นนะครับ อุปกรณ์เสริมครบนะฮะ นี่นะครับ ถังน้ำฝาปิดเรียบร้อยนะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะฮะก็แน่นอนจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Isuzu 6BG1 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ซีเรียลค่อนข้างสูงขึ้นมาแล้วนะเครื่องเนี่ยเป็นตัว BG แล้วนะครับเป็น 6BG แล้วนะแล้วก็สภาพเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะครับนี่นะฮะเครื่องสวยมากนะฮะรอยจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับ นี่นะฮะ 6BG1 ก็แน่นอนนะขึ้นต้นด้วย 6BG ปั๊บเนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับลูกค้าครับ นี่6สูบนะ เครื่องสวยนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะตรงตามหัวฉีดเนี่ยจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับเนี่ยนะฮะ แห้งกริกแห้งกิ๊กนะครับมาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันหน่อยนะครับ นี่ฮะติดง่ายมากนะครับสตาร์ทแป๊บเดียวติดเลยนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องกันนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะครับเสียงเครื่องยนต์นะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทำงานได้แน่นและก็กระหึ่มดีมากๆเลยนะฮะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับมาปิดฝาก่อนนะครับนี่นะฮะเครื่องสวยทำงานแน่นนะแล้วก็ด้านหลังของเขานะฮะในส่วนของชุดสายยางของเขาเนี่ยก็มีมาให้ครบเช่นกันนะครับนี่นะฮะชุดสายยางมีมาครบนะครับอันนั้นเป็นถังน้ำมันนะฮะก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยก็แน่นอนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะฮะเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับโอเคอันนั้นก็จะเป็นการนะฮะพาชมสภาพรอบคันนะฮะสภาพด้านบนแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัวรถบด SAKAI นะฮะ T2 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจเนี่ยนะครับเจ้าตัว SAKAI T2 คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอัดก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะให้ลูกค้าได้เห็นว่าเกียร์เกิงของเขาเนี่ยเดินหน้าถอยหลังปกติดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสดมากๆนะแล้วก็ในส่วนของเครื่องเนี่ยก็สวยแล้วก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเช่นกันในส่วนของเกียร์การขับทดลองใช้งานเนี่ยที่ร้านได้ทำการ test ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัวรถบด7ล้อยางนะครับ SAKAI T2 หรือว่า SAKAI T2 คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ